ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกคนทุกท่าน ด้วยวันอาทิตย์ที่เจ็ดเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามปฏิทินของล้านนาถือว่าเป็นวันเดือนสิบสองเป็ง ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองของทางเหนือ เป็นวันบุพเปตพี นั่นก็หมายความว่าเป็นวันที่นายนิรยบาล จะปิดการทรมานใน นรกทั้งหลายทั้งปวง แล้วก็จะปล่อยให้สัตว์นรกขึ้นมายังโลกมนุษย์ของเรา เพื่อที่จะมาหาลูกหาหลาน รับเอายังของกินของทานที่ลูกหลานได้ทำบุญสุนทานเอาไปให้ ถือว่าเป็นวันกตัญญูที่ลูกหลานจะต้องทำบุญสุนทานให้กับบรรพบุรุษของตัวเอง ในการนี้อาตมาภาพขอเจริญพรญาติโยมได้ร่วมบุญ ถวายผ้าป่าเป็นกตัญญูกตเวทีบุพเปตพีเดือนสิบสองเป่งล้านนา ผ้าป่าที่เราจะถวายนั้นตั้งเอาไว้ที่เก้าร้อย เก้าสิบเก้ากองกองละห้าร้อยบาท เราจะทอดถวายในวันที่เจ็ดเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นการถวายบุญกุศลให้กับบิดรมารดาบุพการี ซึ่งปัจจัยทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นอาตมาภาพจะนำมาซ่อมแซม หลังคาวิหารอริยมรรคแปด ที่ใช้งานมาเป็นระยะเวลานานแล้วก็ชำรุดทรุดโทรมเสียหาย รั่วซึม ทำให้ในวิหารนั้น เกิดฝนรั่วซึมเข้ามาเกิดความลำบากแก่การใช้งานหลายๆอย่างด้วยกัน ถือว่าเป็นการทำบุญหนึ่งครั้งได้อานิสงส์สองประการประการแรกเป็นกตัญญูกตเวทีต่อบุพการีประการที่สองซ่อมแซมหลังคาวิหารก็จะได้รับอานิสงส์ทำให้เรานั้นมีร่มมีเงาป้องกันภัยอันตรายไม่ให้เข้ามาสู่ตัวตนของเราได้ก็ขอเชิญชวนญาติโยมได้ร่วมบุญในคราครั้งนี้อนุโมทนาสาธุบุญอวยพรให้ทุกท่านจงประกอบไปด้วยจตุรพิธพรชัยอันได้แก่อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกท่านเทอญ